แฟชั่นเทรนด์สายฝอต้องมาเพราะปากอวบอิ่มคือเสน่ห์ค่ะ รีวิวบีพราว สวัสดีค่ะ แจมมี่นะคะ นางสาวนิชาสิงห์ชัยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นนักศึกษาแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์กับนางแบบเสื้อผ้านะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่แจมมามี่ J A M M A M Y นะคะ แล้วก็มีทั้ง Facebook YouTube TikTok ไอ จี Twitter เลยค่ะ คือแจมอะรู้จัก Beproud Clinic มานานนานมากแล้วนะคะ ถ้าจะฉีดปากเมื่อไหร่ก็จะนึกถึงบีพราวเป็นอันดับแรกเลยค่ะ ก็หลังจากที่ฉีดปากให้เป็นกระจับมา สอง ปีแล้วนะคะ ตอนนี้เทรนด์ก็ได้เปลี่ยนไปแล้ว วันนี้แจมจะมาเปลี่ยนทรงปากให้มันอวบอิ่มมากขึ้น เป็นสายฝอมากขึ้นนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวปรึกษากับคุณหมอไว้แล้วก็รอดูว่าจะออกมาเป็นยังไงค่ะ
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me.
ฟิลเลอร์ที่เราใช้นะครับก็จะเป็น Juvederm รุ่น Volift นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่เหมาะกับการฉีดปากให้เป็นทรงปากกระจับแล้วก็ขึ้นรูปได้ดี สามารถแต่งทรงได้ง่าย อยู่นานนะครับ ที่สำคัญของการฉีดฟิลเลอร์อีกอย่างหนึ่งก็คือเทคนิค แล้วก็การเรียนรู้ anatomy ของปากเป็นอย่างดี เพราะว่าปากเนี่ยเป็นจุดที่มีเส้นเลือดเยอะมากนะครับ การฉีดฟิลเลอร์ปากเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าไปในเส้นเลือดได้เหมือนกัน แต่ถ้าหมอคนที่ฉีดมีความรู้เรื่อง anatomy เป็นอย่างดี รู้เทคนิคที่จะฉีดแล้ว หลีกเลี่ยงเส้นเลือดได้ หลีกเลี่ยงการช้ำบวมได้ ก็จะทำให้การฉีดปากเนี่ยปลอดภัยและสวยงามครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็จะฉีดแล้วตื่นเต้นมาก คือไม่ได้ฉีดมานานมากนะคะ เดี๋ยวก็จะต้องอ่ามาฉีดยาชา ซึ่งก็แอบกลัวเจ็บอยู่เหมือนกัน เพราะปกติจะแปะยาชาก่อนนะคะ ก็หวังว่าจะออกมาดีนะคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะใช้เทคนิคฉีดยาชาอย่างเดียวโดยไม่แปะเพราะผมรู้สึกว่าเวลาฉีดยาชาไปแล้วเนี่ยคนไข้จะไม่ทรมาน
อืม ค่ะ
เขาจะแบบนิ่งนิ่งกว่าเยอะเลยกว่าแปะเยอะเลยเนาะนะโอเคแล้วคนนั่งนอนพิงสบายๆเลยนะ ครับ
Follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time, baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There There's so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy.
ทุกคนอันนี้ก็ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้นะคะ ก็ฉีดกับคุณหมอมาร์ค คุณหมอใจดีมากเคยฉีดด้วยแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ตอนฉีดก็คือแจมมีฉีดยาชาบล็อกหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหม ไม่เจ็บเลยทุกคนตอนฉีดอะแล้วก็นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน ฮัลโหลค่ะทุกคน อันนี้ก็ครบ สอง อาทิตย์เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จะมาฉีดปากกับคุณหมอมาร์กนะคะ ตอนนั้นบีบไว้ว่าขอแบบจุบุจุบุแล้วก็แบบจึ้งๆนะคะ เอาให้ปากมันหนาขึ้นเนาะ ก็ตามนี้เลย เป็นไงทุกคนตรงตามบีบเป๊ะๆเลยนะคะ ก็หลังจากที่แจมฉีดไปแล้วเนาะก็เห็นได้ชัดเลยว่าถ่ายรูปง่ายขึ้น ไม่ต้องไปรีทัชปากหลังกล้องแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือปากสวยกล้องสดได้เลยค่ะทุกคน
오늘도 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네. 벌써 몇 번째인지 몰라.
ค่ะ แล้วก็ใช้เวลาฉีดแป๊บเดียวคุณหมอมาร์คใจดีมากขอแบบไหนได้แบบนั้นเลย จัดทรงจนจนกว่าจะรู้สึกว่าเป๊ะแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะแจมมี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมไปติดตามรีวิวสวยๆของ Beproud Clinic นะคะ ได้ทั้ง YouTube ไอ จี Facebook TikTok เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
This is my place for you. Still I remember and seal your December. 'Cause I found Mister Wonderful. I think of happy days.